กินก็ผัก อันนี้ผักอะไร
ผักกาดอะไรไม่รู้อ่ะ
เหรอ น่ากิน ว้าว อ้าว แดนอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ ออฟเพิ่งทำเมนูตำซั่ว ปูม้ากุ้งสดไปนะคะ ไปดูในคลิปของ Yummy Food นะคะ ส่วนตอนนี้ จะทำ กุ้งคั่วพริกเกลือกินกับส้มตำ
คั่วทำไมมีน้ำมันด้วยอ่ะ
ต้องทอดกุ้งก่อนจ้า
อ๋อ
ทอดกุ้งให้กรอบก่อนจ้า
อืม
มันยังไม่ร้อนน้ำมัน เดี๋ยวเป็นเหมือนวันทอดไข่
<laughs> ใจร้อนไม่ได้
วันนี้วันนี้ไม่ได้นั่งทำที่พื้นเราเอาโต๊ะออกมาทำโต๊ะทำโต๊ะกินโต๊ะเดียวกัน
อืม อืม
ง่ายๆเลยเนาะ
เพราะว่า นั่งกับพื้นมากๆ ออฟฟี่จะเป็นแผลกดทับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่แผลกดทับมันของคนป่วย
อืม
โต๊ะโต๊ะโต๊ะแคมปิ้งเก็บไว้ เดี๋ยวใช้งานบ่อยๆมันจะ
อืม มันจะพัง
พังก่อนก็เลยเก็บไว้ไว้แคมปิ้งก็เลยเอาโต๊ะใหญ่ออกมา
อืม ใช้ได้แล้ว กุ้งนี่ต้องเอาไปทำอะไรก่อนไหม
ไปเอาเอา
ว้าย
ไปอะไรอ่ะเอาไม้จิ้มฟันน่ะ
<laughs> ตกใจ
เอาขี้มันออกก่อนล้างน้ำเกลือล้าง
อ๋อ
โซดาให้สะอาด
ก็คือไม่ได้ปรุงอะไรหรอก
ไม่ไม่ไม่ก็มาทอดเดี๋ยวต้องมาทอดกับพริกเกลือ
อืม
ทอดเพื่อให้มันกรอบ
เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
อ๋อผ่าหลังมันด้วยเพราะว่ากลัวมันเอาขี้ออกไม่หมด
ผ่าหลังทำความสะอาด
แต่ว่าไม่ได้เอาเปลือกมันออกนะยังมีเปลือกอยู่
อ๋อ
อืม
ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูเนาะ พื้นที่จำกัด
อืมเดี๋ยวทอดกรอบๆเสร็จแล้วเราค่อยมาทอดสปริง
ตืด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  จะร้องเพลงเหรอ
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร อุ้ยวันนี้รื้อบ้านครับพี่เมย์พี่น้องเลยร้อนก็ร้อน
หรือโครงหลังบ้านหรือหลังคา
เออ
ยังเก็บขยะทิ้งไม่หมดเลยเยอะ
บ้านมันเศษของเก่าๆมันเยอะมันต้องเก็บทิ้งมันเป็นบ้านไม้เนาะ
อืม
อืมก็เลยรื้อกัน โอ้
อ่ะ
ทรหด
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส
<laughs> ยิ้มแล้วไงร้องต่อสิเออก็ก็
อ๋อเหรอ มันเพลงของ
น้องเป็นคนร้องเอ้ยเป็นคนทำมิวสิก
มันจำเนื้อไม่ค่อยแม่นน่ะดิ
ลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบ
ทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
กลายเป็นสีชมพู ชมพูไม่มี
อุ้ยหอมมากเลยอะ
เอาเพลงมันๆเลยอะน้อง อาปี้จนป่นนะอะไรนะปี้จนป่น
หอม อืม ร้องไม่ได้
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีป่น
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อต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 ื้อ
<laughs> ได้แค่วักนี้แหละ
โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ชิมเลยนะนาง
ดูไปพลางๆเนาะ
เพราะว่าเราเอาเครื่องปรุงใส่ถ้วยมาตวงเรียบร้อย
เนี่ยมีกุ้งด้วยไม่ได้กินนานแล้วคุณกุ้ง คุณกุ้งสุดที่ราช
กุ้งกับปูอันนี้อ๋อกุ้งกับปูเนี่ยออฟเอาไป ดองน้ำปลา นะคะก็คือเอาน้ำปลาเอาน้ำปลาแท้นะไปตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปหน่อยแล้วก็น้ำตาลปี๊บเอาไปเคี่ยวนะคะแล้วปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยเอาไปแช่กับปูและก็กุ้งล้างให้สะอาดปูกับกุ้งก่อนที่เราจะเอามาแช่ดองน้ำปลา
อืม
เอาน้ำโซดาเย็นๆแช่ไว้ก่อนนะ ให้มันกรอบ
เหมือนมีกระเทียม
จ้ากระเทียมลงไป
อ๋อใส่ไป
ใครชอบพวกรากผักชี ซอยลงไปด้วยก็ได้นะ ต้าไม่ชอบกิน
รู้ได้ไง
ก็เวลาใส่รากผักชีตัวเองจะไม่กิน
เอ้า มันไม่ได้ชอบกินแต่มันก็ใส่ได้นะ
มันหอม
อืม
พริก
โอ้โหั
พวกนี้เอาไปส บๆนะกับกระเทียม
ครับ กี่เม็ดละครับนี่
ตอบไม่ได้ไม่เยอะหรอก
เนอะ
จ้า
เอาแค่ว่าพอให้มัน
มีกลิ่นหอม
แสบ แสบๆร้อนๆ
<laughs> ใช่
อันนี้ก็คือกุ้งที่ทอดแล้ว
แล้วก็ ก่อนนะให้ให้มันแห้งๆหน่อยนึง วันนี้กี่โมงแล้วจะหกโมงแล้วยังแดดอยู่เลยเขาบอกวันนี้นะร้อนมาก ร้อนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ก็นี่มันหน้าร้อนเนาะ
แต่มันร้อนโอ้กลิ่นมาแล้ว
โอ้ โอ้
ฟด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 
โอ้ มันก็ดูหอมหอมดีนะ กุ้ง พริกเกลือ
คั่วเขาเรียกคั่วคั่วพริกเกลือ
กุ้งคั่วพริกเกลือ
จ้า
เผาพริกเผาเกลือ
อันนั้นสาบแช่งแล้ว
อืม ได้แล้วเหรอ ใส่ลงไปจ้า อืม มีข้าวเหนียวไหม
ไม่มีอ่ะวันนี้มีแต่ข้าวสวย
นะ
กินเล่นๆก็ได้
เอาข้าวเหนียวจิ้ม
มันเป็นกับแก้มนะจริงๆอาหารนะเนี่ย
เหรอแล้วมีเคยเคยมีเบียร์มั้งไหม
ไม่มี
น้ำลำไยอ่ะ
รู้จักไหมว่าเขาไม่ให้ขายมีเกลือลงไปนิดหน่อย
เหรอ เกลือนิดนึงจ้า
จ้า
พอให้ปลาแรมปลาแรม
ใส่ผงนัวเข้าไปหน่อยโอ้ไม่ใช่ ผงปรุงรส
ผงปรุงรส นิดนิดอืม
จ้าน้ำตาลอีกนิดนึง ถ้ามันมีรสหวานแปร่มแปร่มนี่จ้าแค่นี้ล่ะ
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เออ ไม่ได้กินกุ้งนานแล้วเหมือน
หอมซอยต้นหอมนะ
เหมือนปลาขาดน้ำ <laughs>
ขนาดนั้นเลย
อันนี้มันจะหอมดีเนาะ อืม แป๊บเดียวหรือนาน
แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวขึ้นละ
นะเสร็จแล้วใช่ไหม
จ้า
โอเค
เนี่ยแล้วไปจ้ะ
สวัสดีจ้าครัวลั่นแค้มป์เนาะวันนี้อยู่บ้าน
มาจ้ะ บ้านร้อนมาก อืมกุ้งอ่ะอยากกิน
อืมนี่ไงมาละ วันนี้เมนูกุ้ง อืม
ใช่ไหม
โอ้ย
นี่
ขึ้นใจ เว้นมากี่วันแล้วเนี่ย
อุ้ยหลายวันอยู่
อืม <laughs>
แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม ไอ้ดองน้ำปลาอร่อยไหม
สุดมาก เยี่ยม
อ๊อฟดองน้ำปลาแปดชั่วโมงนะคะแปดชั่วโมงก็กินได้เลยไม่ต้องข้ามคืนก็ได้
อืม เค็มปีเลยครับ
<laughs> จริงเหรอ ไหน ไหน
พูดเล่น
อืม อย่างแซ่บ
ไม่เคยทำอย่างนี้เนาะ
เค็มอยู่
อร่อยอยู่ เนาะ
เพิ่งจะทำ
เค็มไม่มากหรอกครับกำลังดี แต่ว่าหวยส้มตำมาก <laughs>
<laughs> ไม่ได้กินหลายวัน
ปุ๋งเป็นตำหลายอยู่
โอ้ย เนี่ยถ้าเป็นของทะเลมา
<laughs>
อืม
มือเป็นระวิงแล้วว่าวันนี้ ไหนลองอันนี้หน่อย กุ้ง
คั่วเกลือ คั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือ นี่นะจ๊ะ อืม หอมอร่อย
หอมพริกกับกระเทียม
อืม สุดๆไปเลย
อืม ทำไมถึงอยากมากินด้วยจัง
ผักกระถินหลังบ้าน
อืม ไม่จะอม ไม่ค่อยจะอม ตัวมาทำแกงป่ามาแล้ว
นะ
เรียกผักติ้วมา อืมจ้ากินใบกะเพราอืมจ้าชอบกินกะเพราสดๆเอา
เปล่าว่ามันกลัวไหม
<laughs> เพิ่งว่าเอามากิน
มันกลัวไหมหรือต้องขยำขยำ
เขาว่ากระเทียมไหม
เหรอ
อืม อืม
ร้อนมาก ลองดิขยำขยำ
เหรอให้กลิ่นมันเหรอ
เหมือนมันจะหายไปเนาะ
ไปเดินไปรู้มาจากไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
อืม มันหายไปจริงนะ
เหรอ
เอาใบกะเพรามาข
<laughs>
ขยี้ขยี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูพริก
เยอะอยู่ ไปพริกเยอะอยู่ อ่ะมันมาอยู่นะ
ตอนนี้มันตอมใบกะเพราแล้ว อร่อยอยู่อันนี้แซ่บๆ อืม
สะใจ
ชื่นใจ
ไม่เคยกิน กุ้งดิบวันนี้แหละ
กินไม่เถอะ เราเป็นเพื่อนกันไงเราต้องกินเหมือนเหมือนกัน มันอร่อยจริงๆ
มีน้ำมันรองน้ำตาลหน่อย
<laughs> อร่อยเนาะ เดี๋ยวหน่อยแล้วเก่ง อาจจะได้กินเหมือนเหมือนกัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละยี่สิบโอ้ยจะสิ้นเดือนอีกแล้วอ่ะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
ยังมีรายใหม่อยู่วันละสามสิบกว่าคน
ทุกคนอย่าแปลกใจนะคะ ที่เห็นหัวพี่ต้าเป็นแบบนี้ จะไม่ได้ไปบวชมานะ ร้านตัดผมเขาไม่ให้เปิดอ๊อฟก็เลยไถให้เอง <laughs> มันก็เลยได้ทรงนี้ว่าอ๊อฟตัดผมไม่เป็นได้แต่เอาอะไรนะปัตเตอร์เลียนเหรอไถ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 
ร้อนครับไม่ไหว
<laughs>
บวชตอนนี้ก็อดนะครับบินไม่ได้ อื้อหือพริก แซ่บแซ่บแซ่บ
ทีหลังเราซื้อมาดองไว้อีกเนาะ
อืม
ทำไม่ยาก
ทำขายเลยไหม สั่งผ่านแก๊ป
<laughs> ยังยัง
อืม
ยังขายอยู่นะส้มตำเนี่ย
เยี่ยมจริงๆนี่เห็นเขากินกัน ลองดูหน่อย
อืมมาเปลือกมะนาว
กินได้ โอ้ยมีแต่มะเขือ
น้องชอบไง
ใส่ล่ะ โอ้ย กินมะเขือวะเนี่ย
<laughs> ต้องเอากุ้งใส่เนาะเรื่อย
เดี๋ยวกินตามมัน มีเปลือก
อืม
อืม
แซ่บนัวจริง
อืม
กินบวกมะนาวไง อืมจ้ะผักติ้ว
สุดๆไปเลย โอ้ยชื่นใจ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ลองทำดูนะทำง่ายๆใช้ไก่ก็ได้ใช้หมึกก็ได้
มีเครื่อง กินได้ทั้งเปลือกเลยเพราะว่าไปทอดแล้วมันกรอบ
ใช่ไม่ไม่แล้วมันเป็นตัวเล็กมันไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่กุ้ง
อืม
กุ้งแม่น้ำอ่ะที่หัวใหญ่อ่ะ
อืม
พวกนั้นอ่ะต้องต้องแกะออก อย่างนี้เคี้ยวได้หมดทั้งหางเลย ถูกใจบ่ปองผักชีนะ
อ๋อสุดยอด ถ้ายิ่งเป็นกุ้งมังกรนะ
<laughs> ยังยังยังไม่ได้กินง่ายหรอกหาสดๆยาก
แพงด้วย หมดเลย
โอเคสำหรับเมนูวันนี้ของเราก็แซ่บนัวเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะฝากช่องแซ่บนัว
ครัวลั่นแคมป์
ฝากช่องไม่ใช่ฝากช่องออฟแอนต้าพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ
อ๋อ
ช่วงนี้เราไปกางเต็นท์ไม่ได้ก็เลยอยู่ในช่วงแซ่บนัวครัวลั่นแคมป์เนาะแล้วก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งนะคะ YummyFoodTH นะคะสำหรับเป็นช่องอาหารเมนูง่ายๆสั้นๆกระทัดรัดนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็
หยุดไม่อยู่แล้ว
bye bye
บ๊ายบายแซ่บนัวครัวลั่นแคมป์
แซ่บนัว ครัวลั่นแคมป์
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปแคมป์
ใช่ แซ่บกันที่บ้านนี่แหละก่อน